โอเคครับ วันนี้อ่ะมาอีกครั้งนะครับกับหูฟัง ต้องบอกว่านี่คือตัวที่3นะครับของ Marshall ก๊อปนะครับ แจ้งอย่างนี้เลยนะครับว่าก๊อปนะครับผม ส่วน ขอนอกเรื่องนิดนึงครับ ส่วนคนที่ขอให้ผมทำ monster รุ่นต่างๆนะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนการคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่นะครับ ว่าผมจะทำดีไหมนะครับ ด้วยราคากับอุปกรณ์ที่ผมเห็นอยู่นะครับ ยังคิดอยู่ว่าสมควรไหมกับดีไซน์มันนะครับ ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ งั้นเรามาเริ่มครับพอดีเนื่องจากอย่างนี้ ผมอ่ะจริงๆตัวเนี้ยเหมือนจะออกมาได้ปีหนึ่งแล้วครับ หรือปีกว่าๆสักอย่างครับ Marshall motif A.N.C เนี่ยนะครับใช่หรือเปล่าชื่อรุ่นนี้นะน่าจะใช่นะครับอ่ะผมอ่านถูกไหมเนี่ย โอเค แต่คนนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเนื่องด้วยผมอ่ะทำ Marshall ก๊อปอ่ะอันนี้นะเป็นตัวที่3ครับ ตัวแรกอ่ะที่ผมลบชื่อ Marshall ออกครับ แล้วก็ ยังใช้อยู่ยังอยู่นะครับ แบตเบิร์ดก็ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนตัวที่2อ่ะน้องผมใช้อยู่ ก็ยังใช้ปกตินะครับ และตัวนี้ครับคือตัวที่3ซึ่ง เดี๋ยวผมอ่ะจะใส่ร้านให้ละกัน เพราะว่าตัวนี้300กว่าบาทครับ และ1 2อีก2รุ่นน่ะ ก็มันเป็นเดี๋ยวก่อนนะครับ โหมด3เหรอโหมด T โหมด 2จำไม่ได้อ่ะจำชื่อไม่ได้เอาว่าอย่างนี้นะครับ แต่ว่า2ตัวนั้นก็300กว่าบาท ห่างกันหลักสิบเอางี้เลยร้านที่ผมซื้อนะ3รุ่นเนี่ยห่างกันหลักสิบ แล้วก็เรียกว่าจัดส่งจากจีนก็ไวด้วยนะ ถ้าจะเจอจากจีนแต่ไวไม่ได้รอนานมากนะครับ และเห็นไหมตรงนี้ครับ ผมให้ดูก่อนไฟเขียวขึ้นเนี่ยคือผมกำลังชาร์จหูอยู่เมื่อกี้ผมใช้อ่ะแจ้งเลยนี่ ผมใช้เชื่อมต่อกับแท็บเล็ต Lenovo เครื่องนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ผมใส่ซิมโทรศัพท์ไปในนี้ด้วย ก็เลยใช้ต่อหูฟังเพื่อจะใช้โทรศัพท์นะครับ นะแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องไมค์นะครับ แล้วก็นี่อันนี้คือมันกำลังชาร์จหูอยู่ไฟมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ ผมก็เลยเลือกว่าเฮ้ยไหนๆทำมา2รุ่นละ คนดูก็หลักพันนะผมไม่แน่ใจว่าขึ้นหลักหมื่นแล้วผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนะครับ แต่ก็ ไหนๆมาถึงจุดนี้ละ ขออีกสักตา ต้องบอกอย่างนี้ไหนมาถึงจุดนี้แล้วก็ขออีกสักตาหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัว จริงๆเลยครับตัวแท้ๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 6,900 7,000 นะครับตีไปประมาณ 7,000 นะครับ และ ต้องบอกก่อนเราต้องมาแยกแยะกันก่อนนะครับ คนที่เข้ามาดูเนี่ย ถ้าไม่มองว่ามันเป็น Marshall ที่มันก๊อปมานะครับ ด้วยราคา300กว่าบาท คิดมองแบบนี้ก่อนแล้วมันไม่ใช่ก๊อปและสิ่งที่มันจะได้จากมันซึ่งที่ผมกำลังจะบอกอ่ะมันคุ้มค่าไหม นะครับ ต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วตัวเรื่องความก๊อปเนี่ยผมถ้าจำได้เพราะผมเคยบอกไอ้รุ่นแรกอ่ะผมไม่ได้ผมต้องลบเพราะว่า ไอ้อย่างเงี้ยตัวหนังสือตัวนั้นอ่ะมันชัดเจนมากเลยว่ามันเป็นตัวพิมพ์ ตัวแบบเอาสีทาเอาสีแบบติดเฉยๆไม่ใช่มีการนูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแล้วผมก็ตัดตัวนี้ครับผมบอกก่อนเลยตัวที่3เนี่ย สังเกตไหมเป็นตัวนูนๆนี่เป็นไง ทำดีขึ้นด้วย1 2 3ตัวนี้ทำดีมากผมบอกเลยกล่องนะ แต่ว่าปุ่มตัวนี้ที่ไว้ของจริงอะไว้ reset อะตัวนี้มัน reset ไม่ได้นะมันไม่มีนะมันแค่ทำลอยๆเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีผลอะไรมันกดไม่ได้นะครับ แต่ โดยรวมๆครับดูเดี๋ยวผมให้ดูนี่มีช่องมีชื่อมี เอาอย่างนี้ผมว่าก๊อปดีที่สุดในทั้งหมด3รุ่นนะครับพลาสติกอะไรพวกนี้อาจจะใกล้ๆกันแต่ว่ามีความนูนแต่ตัวจริงอะเหมือนจะนูนกว่านี้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ที่ผมดูจากคลิปคนอื่นนะถ้าไม่เข้าใจไม่ผิดนะเหมือนจะนูนกว่านี้แต่อันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ต้องลบก็ได้นะผมบอกเลยอะ ทำให้ผมกลับใจไม่ลบก็ได้คำว่า Marshall เพราะว่าหนึ่งก็อย่างที่คนรู้นะตามผมมาผมจะไว้ขายบ้างนะครับหูฟังบางตัวนะครับซึ่งอย่างเงี้ย Monster 01ผมก็ขายไปแล้ว10ที่ผมว่ามันดีที่สุดตอนนี้สำหรับ Monster เนี่ยก็น้องผมใช้อยู่ หรือตัวอื่นผมก็ขายไปหลายตัวนะครับ Monster แล้วตอนนี้ Marshall เนี่ย ผมก็เลยว่าพอดีผมขาย01ไปแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ตัวนี้แทน เรามาดูกันว่ามันใช้แทนจากทำไมผมถึงเลือกใช้แทนได้อยู่นะครับ ถือว่า พอฟัดพอเหวี่ยงเนี่ยแจ้งตรงนี้เลยว่ามันพอฟัดพอเหวี่ยงกับ01อ่ะหรือ10ก็เรียกว่ามันรอฟังแล้วกันมาลองฟังกันดูนะครับตัวเคสเนี่ย ปลอมดีที่สุดใน3รุ่นผมแจ้งอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ ตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนแต่ว่าอย่างที่บอกครับพอรูดมามันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับแต่ก็กล่องมันก็ทำได้ดีนะครับ พอมันอยู่ตรงเนี้ยของจริงมันน่าจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ไอ้พวกไอ้อุปกรณ์เสริมต่างๆก็อยู่ที่อื่นนะครับซึ่งอันนี้ก็แถมทั้งสายชาร์จแล้วก็จุกมานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ ตัวพวกนี้ก็ปกตินะครับส่วนโหมด A.N.C เนี่ยไม่ต้องถามนะครับมันไม่มีอยู่แล้วนะครับจะให้ดูดเข้าดูดออกเนี่ยก๊อป300วันนี้เอางี้300ที่มันก๊อปมาครับให้เรามองว่า มันขโมย รูปร่างมามันขโมยรูปร่างมานะครับ แต่ข้างในมันไม่ได้ขโมยมามันไม่ได้ทำได้แบบนั้นหนึ่งมันไม่ได้มีแอป เฉพาะของ Marshall แต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าถ้าเรา ใช้แอป Android ที่สามารถปรับแต่งเสียงมันก็ปรับได้นะครับแต่มันไม่สามารถจะเลือกโหมดได้เพราะหลักๆโหมดมันเป็นอย่างนี้ เป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปคือ1ทัช1ครั้งนะครับจะซ้ายจะขวาก็คือรับสายหยุดเพลงอะไรปกตินะครับเหมือนหูฟังทั่วไป2ครั้งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้ากับย้อนหลังถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> 3ครั้งคือการเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วมันเป็นการแตะจากตัวทัชด้านข้างซึ่ง มีอยู่โหมดอยู่แค่นี้ กดค้างไว้จะซ้ายจะขวาเรียก Siri เรียก Google Assistant นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลย มันไม่มีโหมด gaming แต่ผมเอาไปเล่นเกมมาละแล้วจะมาแจ้งให้ฟังนะครับ ต่อมานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนหูฟังเนี่ย ต่อข้างเนี่ยมันอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ อาจจะประมาณ 4 แล้วแต่ว่าคนใช้กับมันมากน้อยยังไงนะครับ ดังมากๆ เบาๆ ชิวๆ ใช้ทีละข้าง ใช้สองข้างพร้อมกัน และมีปัจจัยต่างๆ อีกนะครับ ในการทำให้แบตหมดไวและหมดช้านะครับ เอาเป็นว่าผมว่ากึ่งๆอยู่ที่ 4-5 ชั่วโมงนะครับ และเนี่ยยังขึ้นสีเขียวอยู่คือการชาร์จเอางี้ ชาร์จกล่องนะครับ จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบ เมื่อใดที่หยุดกระพริบ ไฟสีแดงนิ่งๆ กล่องเต็มนะครับ แต่เวลาเราชาร์จหูฟังครับ มันจะขึ้นไฟสีเขียว ถ้าเราชาร์จเสร็จมันจะดับไปนะครับ ไฟ โอเคนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ดีไซน์มันเหมือน Marshall เลย อาจจะไปดูหลายๆคนเขาว่ามันปุ๊บ ผมบอกเลยนะว่ามันทำได้ดีตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้า Marshall เป็นแบบนี้นะครับ ดู ตรงนี้มันเรียบ และตรงนี้มันเป็นจุกนะครับ ใส่เข้าไปในหูเราปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันเรียบเข้ากับตัวลักษณะหูเลย เรียกว่ามันกระชับ แต่ก็แอบอึดอัดนิดๆนะครับ เพราะว่าด้วยความกระชับ อาจจะต้องเปลี่ยนให้จุกนี่จุกกลางครับ จุกเล็กสุดก็ได้ แต่จุกเล็กสุด ตัวเพลงมันก็จะ drop อะครับ นึกออกนะ จุกกลางกับจุกใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้ตัวเพลงอยู่ในเกณฑ์ที่เยี่ยมนะครับ แต่จุกเล็กอะถ้าเรารำคาญอาจจะเป็นทั้งจุกเล็กแต่ตัวเบสหรือตัวอะไรอาจจะ drop ลงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วครับ และดีไซน์ซึ่งเหมือนกันมา ผมต้องบอกก่อน Marshall เขาคงดีไซน์ไว้อยู่แล้ว ซึ่งพอใส่แล้วมันกระชับหู แต่มันก็ดูอึนๆอยู่ในระดับหนึ่งถ้าเราไม่ปรับให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะแนบหูเลย เหมือนกับจุกปิดปุ๊บ คนที่ใส่แนว in-ear ไม่ได้ผมว่ายากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้จะยากสำหรับเขานะครับสำหรับผมไม่ได้มีปัญหา ผมใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตอนแรกที่ได้มานะครับผมว้าวที่ตัวนูนตรงกล่องนะ เพราะว่าถือว่ารุ่นเนี้ยก็ไม่ได้ดีสุดนะครับ แล้วก็ตัวกล่องอะไรก็ลายเหมือนกันปกตินะครับ กับอีก2ตัวก่อนหน้านี้ กล่องก็อยู่ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่พอได้มาปุ๊บลองเปิดนะครับ เฮ้ย มันโออยู่นะแน่นึกออกไหมมันโอด้วยอะไรครับ มันโอด้วยรูปลักษณ์ลักษณะนะครับ และด้วยการก๊อปทั้งกล่องทั้งตัวหูมาทำให้มันกระชับในแบบที่ Marshall เขาคิดมาแล้วนึกออกไหมครับ แต่อย่างที่บอกมันดูอื่นๆอยู่บ้างนะครับ ถ้าใส่ไม่ดีแล้วมันแน่นเกินไปนะครับ ระยะการเชื่อมต่อครับ ต้องบอกกันเลยว่า 12-15 เมตร เป็นระยะที่เชื่อมต่อแบบเนียนๆนะครับ แล้วตอนนี้อย่างที่ผมบอกผมเชื่อมต่อกับแท็บเล็ต Lenovo ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ต 8 นิ้วนะครับ ซึ่งจะหยิบขึ้นมาโทรศัพท์ก็จะลำบากก็จะเชื่อมต่อไอ้ตัวเนี้ยกับแท็บเล็ตเพื่อให้มันเขาเรียกอะไรนะครับ ใช้โทรรับโทรเลย ดังนั้นหมายความว่าไมค์มันต้องดี ลำโพงมันต้องดีนะครับ ซึ่ง ผมบอกได้เลยนะ ถ้าตอนหลังเนี่ยหลังๆเนี่ยผมมักจะรีวิว Monster นะครับ ซึ่งบอกไมค์เยี่ยมเลยไมค์โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ผมบอกเลยว่าชัดเจน ทั้งเสียงทางนู้นพูดออกมา ทางผมคิดว่าทางนู้นก็น่าจะได้ยินปกติ เพราะผมคุยทั้งโทรศัพท์ message และไลน์นะครับ ทางนู้นเขาก็ได้ยินปกตินะครับ ผมก็เลยคิดว่าไมค์มันทำได้ดีในตัวนี้นะในตัวนี้นะ ย้ำนะครับ และทั้งหมดเนี่ยที่ผมรีวิวมาผมก็ลืมพูดไปว่า มันเป็นความ เข้าใจและ เป็นความเห็นแก่ตัว เป็นความคิดของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ หรือเป็นเสียงที่ผมได้ยินจากหูเนี่ยจากหูธรรมดาธรรมดาเหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะครับ เท่านั้นนะครับ ก็เลยมาแจ้งให้ฟังนะ เพราะว่า คุณจะเคยคุณผมไม่รู้แหละคุณเคยเจอไหมคนแบบ ถึงจะฟังหูดีแค่ไหนเขาก็รู้สึกมันเหมือนเหมือนกันหมด มันไม่ได้ต่างกัน นะครับ หรือฟังผมเนี่ย ก็เอาแค่รู้สึกว่ามันคุ้มกับราคาที่จ่ายไป ผมก็ว่าโอเคแล้ว นะครับ แต่ส่วนสำหรับคนที่ต้องการหูหลักพันต้องการเสียงดีที่สุด คุณอาจจะต้องมองข้ามตัวทั้งก๊อปและราคานี้ไปก่อนนะครับ คุณอาจจะต้องมอง drop ราคาสูงขึ้นไปเลย เพราะเขาก็คงจะมีต่างๆ นานาในการ support และอุปกรณ์ต่างๆ นานาเนี่ยที่มัน อย่างเช่น A.N.C ตัดเสียงรบกวน เสียงเบสเสียงรายละเอียดปลีกย่อย มันก็คงทำได้ดีตาม rate ราคาอุปกรณ์ที่เราเสียไปนะครับ บวกกับค่าแบรนด์ของเขานะครับ ขั้นแรกมันเป็นแบบนี้ แต่สำหรับผมสังเกตได้ผมไม่ได้รีวิวหูฟังราคาหลักแบบ ผมเล่นหลักร้อยตลอดเพราะผมรู้สึกว่าผู้คนหลักร้อยก็ต้องการการตัดสินใจในว่าจะซื้ออันไหนดีนะครับ ก็เหมือนคนที่บอกให้ผมทำอันนู้นอันนู้นอันนี้บ้าง สู้กันนะแต่ซึ่งแบบ ไม่ขอคิดก่อนเพราะว่า ใน Monster ผมรู้สึก ล่าสุดอะ Monster 16อะ16อะผมท้อไปนิดนึง ผมท้อใจไปนิดนึง นะครับ ผมก็เลยว่า พอดีมาเจอตัวนี้พอดี ลดราคาอยู่ช่วงนี้ประมาณเนี้ย300เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้300กว่าบาทรวมส่งแล้ว ผมไม่ถึง400แน่นอนวันนั้นนะครับ ไม่แล้วไม่ได้ช่วง7เดือน7ด้วย นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าช่วง7เดือน7มันไม่ให้เพราะมันลดอยู่แล้วนะครับ อ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะครับ เรื่องไมค์ผมเลยว่าทั้งพูดคุยโทรศัพท์ด้วยอะไรนะครับ ถือว่าเยี่ยมผมเลยใช้เชื่อมต่อกับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ดังนั้น เล่นเกมเลยเพราะมันไม่มีโหมดเกมนะครับ เดี๋ยวเพลงเรื่องเสียงเพลงว่ากันทีหลังนะครับ ไม่มีโหมดเกมนะครับ ก็ไม่เปลืองแบตนะครับ เสียงเนื่องด้วย เสียงเบสมันดี ผมบอกเลยเสียงเบสตัวนี้มันดีแบบไหนเดี๋ยวว่ากัน มันดีในอีกแบบ แต่มันไม่ดีปิ๊งปิ๊งอะ ทำให้เสียงปืนที่ยิงออกมานะที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่ชัดเจน ปักปักนะครับ จากการดูด้วยสายตา ถ้าจะ delay นะครับ ด้วย Android 8 นะอธิบายอย่างนี้ด้วย Android 8 นะเพราะมือถือเน็ตอะไรมันมีความสัมพันธ์กับการเล่นเกมอยู่นะครับและ ระบบอะไรต่างๆนานานะครับแต่ด้วย Android 8 เล่นเกม Free Fire นะครับ มันดูไม่กระตุก มันดูไม่ delay หรือถ้าจะ delay ก็แบบ ดูยากอะแล้วเสียงมาซ้ายขวาครับเสียงมาซ้ายขวา นะครับถือว่าทำได้ ดีถึงจะไม่มีโหมด gaming ก็ตามนะครับ แล้วเรามา ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับซึ่งบอกแล้วระบบมันไม่ได้มาอยู่แล้ว300นะมันได้เป็นแบบนี้มันได้แต่รูปทรง และสิ่งสำคัญนะครับต้องบอกก่อนเราซื้อหูฟังนอกจากไมค์นอกจากดีไซน์นอกจากระยะเวลาการใช้การเชื่อมต่อไกลไม่ไกลนะครับสิ่งสำคัญก็คือคงต้องพูดถึงเรื่องเสียงเพลงนะครับ ผมขอบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่ามาว่ากันด้วยเรื่องเสียงเพลงกันดีกว่าผมขอแยกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับว่า ระดับการฟังที่9 9ถึงคือผมเทียบว่าเป็น10 10เนี่ยคือดังสุดแล้วกันนะครับ10กับ9ครับมันไม่เหมาะสำหรับการ เปิดเสียงไปถึงระดับนั้นนะครับผมมองว่า driver ตัวลำโพงมันนะครับ มันเขาพอมันขับเสียงมันตรงที่9กับ10ครับเสียงระดับนั้นอ่ะมันเหมือนลำโพงมันเอาไม่อยู่มันไม่ไหว นะครับมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะแตกมันก็ไม่เชิง มันจะคุมเสียงร้องเสียงดนตรีก็ไม่ไหวนะครับดังนั้นถ้าจะดังสุด ในหูตัวนี้ผมแนะนำว่า7กับ8มีความต่างนะในการฟังเพลงเพลงเดียวกันครับ7 6 7มันยังอยู่ในโทนปกติอยู่นะครับพอขึ้น8เนี่ย มันเหมือนโทนกระโดดข้ามมาเพื่อจะฟังให้ดังที่สุด ในโทนที่ลำโพง driver ตัวเนี้ยมันรับไหว และมันยังคุมเสียงได้ดี ผมตอบแบบนี้ดีไหม ขอพูดแบบนี้แล้วกันนะครับถามว่ามันได้ดีแบบไหนนะครับต้องบอกอย่างนี้ ตัวเนี้ยเบส ถ้าเทียบกับ Monster 01แล้วกันนะก็ rate ราคามันพอๆกัน300กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ตัวอันนั้นน่ะเบสมันจะ ดีเบสเดินดีแต่ตัวเนี้ยก็เดินดีเดินจน มันจะดังมันไม่ได้ตึบตึบนะครับเบสมันอ่ะมันจะตึมระบานออกตุมตุมตุมอย่างเงี้ยเหมือนบานออกแล้วด้วยความบานออกมันบานเยอะด้วยมัน ในบางครั้งในตัว8เนี่ยพอเราดังมาถึง8ที่ผมรู้สึกว่ามันดังสุดโดยที่ตัว driver ลำโพงมันรับได้ครับ มันจะยังคุมเสียงดนตรี กับเสียงร้องได้อยู่นะครับอย่างเช่นโคโยตี้เพลงโคโยตี้ของไททศมิธอ่ะมันยังคุมได้อยู่นะครับแต่ พอเราไปใช้กับ เพลงในบางเพลงอ่ะเสียงดนตรีอ่ะมันกบเลยนะต้องบอกนะกบเสียงร้องเลยเพราะว่าอาจจะด้วยเพราะเสียงเบสมันบึมบึมบึมอย่างเงี้ย มันก็เลยกบเสียงร้องไปได้เลย แต่ต้องบอกกันว่าเสียงร้องอ่ะมันคุมได้ดีนะเสียงถือว่าเป็นลำโพงที่ดีเลยอ่ะ ถ้าจะให้เทียบกับไอ้ Monster 16ตัวนี้ดีกว่า 16ที่ผมเพิ่งรีวิวล่าสุดตัวนี้ออกมาดีกว่า เพราะอันนี้ถูกกว่าด้วย <laughs> อันนั้นผม16อะราคาพอกันเหมือนผมจะซื้อแล้วในราคาลดราคานะ ราคาพอกันตีว่าราคาพอกันแล้วกันตัวนี้ทำได้ดีกว่า เพราะว่าเบสมันดึมดึมดึมเลยนะมันนะ ฟังแนว EDM หรือล็อกอะไรพวกนี้ที่8นี่คือแบบใส่มันนะผมไม่แนะนำให้เอาไปถึง9ถึง10นะเหมือนมันคุมไม่ไหวแล้วลำโพงมันเอาไม่อยู่ นะครับ จากที่8เนี่ยกำลังได้เลย ส่วนถ้าเราจะฟังเบาๆช้าๆนะให้ drop 7 6 5ตามลงมาเลย ฟังชิวๆสบายๆเสียงดนตรีเบสจะไม่กลมไม่กบเสียงนักร้องมาก และเสียงมันดี แต่ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะใน rate ราคา300เนี่ยดีเลย ดีเลยไม่เกินราคานี้ผมว่าตัวลำโพงมันเกินราคานี้ เพราะว่าในความรู้สึกผมอะมันใกล้กับตัว Monster 10ที่ผมรู้สึกว่ามันเยี่ยมที่สุดในตอนนี้ นะ สำหรับราคาประมาณนี้นะ400-500นะสำหรับราคาประมาณนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่า มันทำได้ดีเลยมันไม่ เสียงกลางเสียงสูงเนี่ยหรืออะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไม่เอาเกินดังจนเกินไปอ่ะมันคุมได้ดีเลยนะออกมาเสียงดีแต่ ในความละมุนมันเหมือนมีอีก 0.3 อ่ะถึงจะเท่ากับตัว Monster 10น่ะอะไรประมาณนั้นแต่มันทำได้ดีเลย ยิ่งถ้าเราได้ลอง burn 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 ไปทำได้ดีเลยนะดีกว่าเดิมด้วย ซึ่งถามผมอ่ะ300กว่าบาทที่ผมเสียไปเนี่ยไม่ถึง400แน่นอนรวมส่งแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันคุ้มกับราคานี้มันคุ้มกับราคานี้ อย่างเห็นได้ชัดนะ มันคุ้มกับราคานี้อย่างเห็นได้ชัดเลยผมบอกเลยว่ามันเห็นได้ชัด ว่าเสียงมันเฮ้ยมันไม่แย่ซื้อมาไม่ผิดหวัง300กว่าบาทอะทั้งไมค์ทั้งเสียงเพลงแต่มันอาจจะเหมาะกับ EDM มากกว่านะหรือว่าแนวแบบ เขาเรียกอะไรนะ แดนแดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันให้เสียงที่บึมบึมบึมบัมบามอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเลยแต่เสียงนักร้องเนี่ยถ้าโดนบึมบึมบัมบามมากๆเสียงนักร้องก็จะโดนกลบไปนะครับ ซึ่งก็ในบางเพลงไม่โดนนะอย่างไททศมิธเนี่ยโคโยตี้เนี่ยฟังที่8เลยนะฟังดังสุดเท่าที่มันควรจะได้นะ มันอยู่ใน มันคงจะต้องขึ้นอยู่กับการที่เขาลงเสียงเพลงด้วย นะครับในแต่ละเพลงนะถ้าเป็นเพลงที่ทำมาดีอ่ะมันก็น่าจะอยู่ใน balance ที่ดีต่อการได้อยู่นะครับ ซึ่งก็ผมแนะนำว่า ราคาเนี้ยถ้าใครอยากจะได้เอามาใช้นะครับ ไม่ผิดหวัง แต่อาจจะอึนๆตอนเสียใส่หูไปหน่อยนะ in-ear ตัวนี้ ปิดสนิททีเดียวแต่อึนๆหน่อยโหมด A.N.C เนี่ยไม่ต้องถามนะเสียตัดเสียงรบกวนดูดเสียงอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องถามมันไม่มีอยู่แล้วนะแต่ว่าไมค์มันดี มันคุยรู้เรื่องมันชัดเจนนะครับ อย่างนั้นขอสรุปเลยว่า300กว่าบาทเนี่ยสำหรับผมผมว่าคุ้ม มีความแอบผมใช้อะตอนนี้ผมใช้แทนเพราะว่าตอนนั้นก่อนหน้านี้ผมเอาตัว10ให้น้องใช้ตัว01ผมใช้อยู่แล้วมีคนขอซื้อ01ไปผมก็ขาย01ไป ผมก็เอาตังค์01มาซื้อตัวนี้แทนซึ่งผมก็คงใช้ตัวนี้โดยที่ไม่ลบนะไอ้ตัว Marshall ตัวนี้อาจจะลบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวว่ากันแต่ที่กล่องผมไม่ลบอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ลบก็ใช้ไป นะครับไม่ได้มีอคติเพราะว่า ดีไซน์มันได้ว่ะมันดีที่สุดในทั้ง3รุ่นที่มันก๊อปมานะครับซึ่งก็ของก๊อปอะ ไม่ได้บอกให้สนับสนุนของก๊อปนะ แต่ถ้าของแท้มันราคานั้นก็นะ ถ้าใครอยากได้ดีไซน์ได้ทรงนะครับแล้ว300กว่าบาทก็ดูไม่ผิดหวังผมบอกงี้แล้วกัน นะครับ ก็ตัดสินใจเอาคนเดียว ผมบางคนอาจจะไม่ชอบของก๊อปเลย แบรนด์อื่นไปเลย แต่ขอให้อย่าได้ก๊อปก็มีหรือก๊อปไม่ก๊อปไม่รู้ถ้ามันใช้ได้ดีราคาเบาๆ ก็โอเคสำหรับเด็กที่ใช้โทรศัพท์คุยกับสาวๆก็ไม่มีปัญหานะใช้ฟังเพลงก็โอเคนะครับระยะการเชื่อมต่อก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถือว่า คุ้มค่าอยู่นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการวิจารณ์วิเคราะห์ รีวิวจากผมเพียงผู้เดียวนะและสำหรับหูตัวนี้มันอาจจะมีตัวอื่นที่ดีไม่ดีนะ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าครับตาดีได้ตาร้ายก็เสียครับจะราคาเท่าไหร่ก็เสียได้ ผมก็เคยซื้อมาหลัก 2,000 แล้วเสียเลยตั้งแต่ตอนซื้อมานะครับก็ แล้วแต่ตัดสินใจนะครับ ก็ ผมตัดสินใจแบบนี้ผมคิดว่าผมให้ คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับ แล้วก็คงใช้ตัวนี้อยู่ช่วงนี้ผมนะครับเพราะว่า จะใช้คุยโทรศัพท์ด้วยตัวแท็บเล็ตข้างๆนี่นะครับ ก็ แล้วแต่ลองตัดสินใจดูว่าเราจะ คิดยังไงทำยังไงนะครับก็ลองคิดดูว่าเราจะเอายังไงนะครับ ที่เหลือก็ นี่คือการรีวิวจากผม นะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะได้ ในราคาที่300กว่าๆนะครับจริงๆก็มีหลายร้านนะแต่ร้านนี้1 2 3มันราคานี้หมดเลย นะครับผมห่างกันแค่หลักสิบโอเคครับขอบคุณนะครับผม